สวัสดีครับนี่ฮะอันนี้คือกลุ่มนี้คือแบบเป็นกลุ่มที่สุดในพิษโลกอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่าได้นะเป็นกลุ่มที่ชอบท่องราตรีเขาบอกว่าจะยืนพื้นอยู่ที่เก้าสิบนะครับผมแต่ว่าไม่รู้เก้าสิบนี้จะมีจริงหรือเปล่าไปแล้ว สวัสดีครับนี่ฮะ อันนี้คือกลุ่มนี้คือแบบ เป็นกลุ่มที่สุดในพิษโลกอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่าได้นะเป็นกลุ่มที่ ชอบท่องราตรี กลุ่มนี้แปลกมากชอบขึ้นเขาค้อตอนดึก เออไฟก็ไม่มีมาใกล้ครบยังเนี่ย เหลืออีกประมาณ สองสาม คันแล้วนี่ครับผมเนี่ยจริงๆตั้งใจมารีวิว อี อาร์ สองคันนี้เลยเห็นไหม ขาวดำแต่ว่ารีวิวที่ปั๊มนี้น่าจะไม่ทันแล้วผมว่าผมต้องขับตามไปที่ปั๊มปตทตีนเขาแน่เลยวันนี้เนี่ย ยังคงสวย และเป็นอมตะอยู่โห อันนี้ก็อยากบอกว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากได้เหมือนกันนะตอนแรกๆเนี่ยแล้วเกินทางด้านนี้เลยครับผมนี่ จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ รถนอกกระแสครับผม เออนี่ครับแต่จริงๆคันนี้เคยรีวิวรีวิวไปแล้วนะคันนี้เนี่ยรีวิวคลิปแรกๆเลยคันนี้แต่ตอนนั้นนี่ที่รีวิวน้องเขายังไม่ได้แต่งท่อมาตอนนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยท่อ เอส ซี Project ไหนร้อนไหมแล้วก็มี หกห้าศูนย์ เอฟ มาหนึ่งคันนะผม
หวานบด
ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
ครบแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ปตทตีนเขาแล้วผมเนี่ย
แล้วแต่อะ
ยืนพื้นเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนั่งหน้าทั้งนั้นนะ
สักเก้าสิบก็พอพี่
ยืนยืนยืนพื้นเท่าไหร่เนี่ย
แย่ อืมแต่เก้าสิบเหมือนเขาก็จะดูตอแหลไปหน่อย
พี่ก็เหมือนพี่ด่าผมตอแหลเลยนะเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ ทำการควบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยกำลังจะเดินทางไปปตทตีนเขาโอ้ยวันนี้คิดอะไรอยู่เนาะไปตามเขาเนี่ยไปบ้าจี้ตามเขาอีก ขบวนการท่องราตรีวันนี้ครับผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคัน แล้วก็มีขึ้นไปรอที่นู่นแล้วอีกหนึ่งคันนะผม วันนี้ก็เห็นเขาบอกว่าจะยืนพื้นอยู่ที่เก้าสิบนะครับผม แต่ว่าไม่รู้เก้าสิบนี้จะมีจริงหรือเปล่าโอ้ยมีแต่ท่อลั่นๆนะผมคันนี้ก็ลั่นคันนู้นก็ลั่นคันนู้นก็ลั่นโอ้มีแต่ท่อลั่นๆเนาะ อีกคันนึงเห็นว่ากำลังติดไฟแดงอยู่ โอ้วันนี้มีใส่ซ้อนไปด้วย นึกยังไงไปด้วยเนี่ยนึกนึกยังไงไปด้วยเนี่ยขับขับเร็วป่ะขับเร็วป่ะคนขับขับเร็วป่ะไม่เร็ว อ๋อได้ โอเคครับผมตอนนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มรอ ไปแล้ว โหไหนบอกว่าร้อยยี่วะเนี่ย
แล้วแต่อะ
ยืนพื้นเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนั่งหน้าทั้งนั้นนะ
สักเก้าสิบก็พอพี่สักเก้าสิบก็พอพี่
สามนิ้วไล่ลุงโตสามนิ้วไล่ลุงโต โอ้โหมาถึงก่อนใครเลย อ่าเห็นเขาว่ามีคนมารอแล้วหนึ่งคนแต่ว่าอยู่ตรงไหนนะ อ๋ออยู่ตรงนู้น ไอ้จ้าใครเอ่ย ถอยก่อนถอยก่อน ถึงที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เป็นไงเมื่อกี้ซัดมาสักสองร้อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้ครับผมไม่ได้ดูเลขไมล์ แต่ว่าคลิปน่าจะถ่ายทัน โอ้โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงปตทปั๊มตีนเข่าไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ก็ราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดแล้วตอนนี้นี่โอ้เพิ่งรู้เนี่ยเขาทำไฟเสร็จแล้วอะ
ใช่สว่างมากเลย
เออมารอบนั้นมืดก็เลยไม่อยากมาไง วันนี้โชคดีมาแล้ว เจอไฟแบบนี้ไอ้ผมคุยกับพี่วันนี้หว่าใช่ไหมในแชทอะตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว
แล้วตอนหลังอะ ตอนหลังเลย
โอ้โหผม
ตอนนี้มันคือตอนหลังแล้วเนาะ
ได้ยินเสียงรถมาไกลแล้วตอนนี้ มาแล้วอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ตุบตับตุบตับเลย มาแล้วครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่รอ โอ้เสียงเพราะจริงๆคันนี้ ทำไมเสียงดังเงี้ย
จูนหมดแล้ว
อ๋อขับได้แรงกว่าเดิมเหรอ
ร้อยสองแปดศูนย์
สองร้อยแปดสิบ สุดยอดครับผมเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยหกห้าศูนย์ เอฟ ครับสองร้อยแปดสิบ น่าจับรีวิวเหลือเกินคันนี้ สรุปเมื่อกี้เขาขี่มาเท่าไหร่พี่
บนสะพานก็โอ้เกือบร้อยเก้าแล้วบนสะพาน
นึกไงชอบขับรถตอนคืนเนี่ยพี่
โอ้มันเย็นดีอะ
อ๋อแค่นี้นะ
มันวันนี้เอาแค่นี้เลยความรู้สึกส่วนตัวเลยเย็นดีไม่วุ่นวาย
อ๋อโอเค ทำไมทำไมชอบขับรถตอนคืนนะ
ก็มันสวยดีครับ
แค่นี้เลย
ใช่แล้วไม่วุ่นวายด้วย
ทำไมชอบขับตอนคืนนะ
หนีเมียเที่ยวครับ
นี่ เด็ดนี่เด็ดจริงเด็ดจริงเด็ดจริงทำทำไมชอบขับรถตอนคืน
ขับรถตอนคืนอ่ะมันจริงๆมันได้บรรยากาศแต่มันนั้นอันตรายมันเน้นความสบายมากกว่า แต่มันได้บรรยากาศเราก็ไม่ต้องขับไวมากไม่ต้อง
ไม่ไวเลยร้อยเก้าสิบ
นะ
ไม่ไวมึงเลย
เมื่อกี้มันอาจจะมือลั่น
ประกาศประกาศหน่อยดิ
ประกาศตรงไหนพี่มันกดตรงไหน
กดข้าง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 ๆเลยลองบีบๆอยู่กำกำดูอะ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามเจ็ดปีแล้วนะเจ็ดปีแล้ว ก็คลิปนี้ผมมาขับรถเล่นที่ ตีนเขาเนี่ย บรรยากาศเย็นๆตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะกำลังทำเอ้ยเดี๋ยวกำลังกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็เนี่ยครับผมออกวิ่งยามราตรีก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ กลับบ้านใครบ้านมาแล้วตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ไปแล้วครับกระจายกำลังกลับบ้าน เฮ้ย